NBI Nation Building Institute.
ท่านเคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหมคะ No one is too old to learn ไม่มีใครแก่เกินเรียน ป๊อบเชื่อว่าในที่นี้นะคะ ทุกๆท่านมีหัวใจของความเป็นหนุ่มสาวแน่นอนถึงมานั่งเรียนในคอร์สเรียนนี้ใช่ไหมคะ ก่อนอื่นนะคะป๊อบอยากจะบอกถึงสิ่งที่ป๊อบได้รับจากการเข้ามาเรียนในนสช. EEC 5 นี้นะคะ คือการได้รับความรู้ใหม่ๆนะคะ จากวิทยากรที่ทรงคุณวุฒิ การแลกเปลี่ยนความรู้ทัศนคติที่มีต่อการทำงานนะคะ แล้วก็การบริหารชุมชนและการช่วยเหลือชุมชน เพราะป๊อบเชื่อว่าการที่เราจะบริหารชุมชนได้ ต้องเริ่มจากตัวเองก่อนใช่ไหมคะ เราต้องมีความรู้ที่ดีที่จะนำไปช่วยเหลือชุมชน หรือส่งต่อถึงคนในประเทศชาติได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะจะเป็นการพัฒนาชีวิตแล้วก็ทำให้ชุมชนเป็นชุมชนที่ดีขึ้น ซึ่งจะส่งผลรวม ในภาพรวมต่อประเทศของเรานะคะ ในส่วนความประทับใจนั้นนะคะ ดิฉันมีความประทับใจที่มีต่อพี่ๆนะคะในกลุ่มโปแลนด์นะคะ ถึงแม้ว่า กลุ่มเรานะคะจะมีสมาชิกน้อยนะคะ แต่ละคนนะคะก็มีทำกิจกรรมอย่างเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะการที่เราได้ไปออกพื้นที่นะคะ CCS นะคะ แต่ละคนก็ทุ่มเททำงานกันอย่างแข็งขันนะคะ เราได้ brainstorm เพื่อที่จะรวบรวมความคิดนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริงนะคะ เราไม่ใช่เพียงแค่การเข้าไปดูเขาอย่างผิวเผิน แต่ว่าเราเข้าไปนั่งคุยกับเขา แล้วก็ดูว่าอะไรเป็นสิ่งที่เขาต้องการอย่างแท้จริง และเราพร้อมที่จะไปพัฒนา แล้วก็ต่อยอดให้กับเขาได้ เพื่อจะเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นกับชุมชนของเขานะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะดิฉันยังมีความประทับใจในการทุ่มเทของพี่อาสานะคะ ที่คอยดูแลสนับสนุนและให้คำปรึกษาอยู่เสมอนะคะ พี่ๆก็ได้ทุ่มเทนะคะ ถึงแม้ว่า พี่ๆจะเรียนจบไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังเข้ามาที่จะช่วยเหลือเราให้คำปรึกษาอยู่เสมอ แล้วก็ให้กำลังใจอยู่เสมอ แล้วก็คอยสนับสนุนเราในทุกๆอย่างนะคะ นอกเหนือจากความรู้ที่ได้จากการเรียนนั้นนะคะ การได้พบปะสร้างความสัมพันธ์กับพี่ๆในกลุ่มนสช. EEC 5 และพี่ๆศิษย์เก่าทำให้เรารู้ว่าการที่เรามีพี่ๆคอยให้ความช่วยเหลือและส่งเสริมซึ่งกันและกันมันมีดียังไง เพราะว่าในธุรกิจทุกวันนี้นะคะ การที่เรามี connection หรือว่าการที่เราได้มีเพื่อนนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าในระดับเราแล้ว การที่เราจะเกิดธุรกิจได้หรือว่าการที่เราจะสร้างชุมชนหรือสร้างชาติได้เราจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก่อนเราไม่ใช่ว่าจะรู้จักกันแล้วก็ทำธุรกิจกันด้วยความรู้จักกันแค่ผิวเผินแต่เพราะว่าถ้าเรารู้จักกันโดยการที่เรามีใจที่จะพัฒนาชุมชนร่วมกันแล้วก็สร้างชาติร่วมกันอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดธุรกิจที่ยั่งยืนได้นะคะ พอปอเชื่ออยู่เสมอว่าการที่เราทำงานกับหลายๆคนนะคะก็ยังดีกว่าที่เราทำงานตัวคนเดียวนะคะ EC5 นะคะได้ปลูกฝังให้คนมีความรักต่อเพื่อนต่อองค์กร รักชาติรักแผ่นดินของตัวเองซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญในการพัฒนาประเทศเพื่อให้ประเทศของเรานะคะ หลุดพ้นจากคำว่าประเทศกำลังพัฒนาหลายปีแล้วนะคะที่ WTO นะคะได้ให้คำจำกัดความแล้วก็ให้ประเทศของเราอยู่ในประเทศที่เป็นประเทศกำลังพัฒนามาอยู่หลายสิบปีแต่ประเทศเรายังไม่เคยก้าวเข้าไปสู่ประเทศพัฒนาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีกลุ่มผู้นำภาวะผู้นำที่เป็น leaders อย่างพวกเรานะคะเข้ามาเรียนในคลาสนี้ป๊อบเชื่อว่าในอนาคตน่าจะเป็นใน generation ของเราหรือลูกหลานของเราประเทศของเราน่าจะเป็นประเทศที่ก้าวเข้าสู่ประเทศ development ก็คือประเทศที่พัฒนานะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะที่ป๊อบพูดมาป๊อบคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะคะด้วยการร่วมมือร่วมใจของเราแล้วก็ภาวะการเป็นผู้นำของเราทุกคนที่ได้เรียนจากคลาสนี้ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะป๊อบอยากขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่มีส่วนผลักดันในการพัฒนาชุมชนส่งเสริมและให้การสนับสนุนกันอยู่เสมอ และที่ลืมไม่ได้ก็คืออาจารย์แดนนะคะผู้ก่อตั้งสถาบันนี้นะคะดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้พบกับ พวกพี่ๆที่มีการหัวใจแห่งการรักชาติแล้วก็ร่วมมือกันเพื่อพัฒนาประเทศและ แขกที่มาในวันนี้นะคะหวังว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่งในนักเรียนรุ่น EEC 6 ของเรานะคะขอบคุณค่ะ